แต่เนื้อมันโป่ง
คนไหนงาม
ไป บ้านอยู่ในเข้าซอย
น้ำสูงนะมอดีเนาะมัน
โรงเรียนอยู่ตั้งใต้นั่นนะในเลย แต่อยู่นอกนี่จะหันหลังคาอยู่
ล้านปลาย
ตุกโจ้กันนะ
โจรตั้งหาก ตอนน้อยเลิกที่เขาเอาหมูหันมาหั่นโลมันอ่อนมานั่นนะเปลี่ยนนะ
แต่ถ้าใส่เชื่อมนี่สองถุงแล้วบอก
กับหมูว่าเสียมถุงเนาะ
เอาหนังค่ะ
เนี่ยกาเอาหม้อนี่วางนะ
เออ หนังห้าเดือนน้อง
แต่ปีจะหมูอ่ะมาเตอร์ปีคนมา
นางเป้เดี๋ยวปีกับเป็นคนอ๋อที่มันเพ่นะน้อง
หวานนะ ไหน นี่น้องจะใช้กองโฟ
แต่ยังไงมาหัดเนี่ย
เอามื้อนี้คนเสียมว่าอันน่ะใส่น้ำตาลสองมือ
ไหน เขาใส่ว่าหม้อตัวหม้อมาอย่างกิโล
นี่
ใส่ซ่อนกันนะ
มา
เล็ก
ไปเลยเขาเขาโบอีเดียวเขาใส่น้ำตาลสองโลบอกกิโลเดียวทำได้เนาะ
เสียมน้ำตาลนี่แม่เสียมจะมือถุงอะนะ
น้ำเสียมได้
เออเชื่อมสองโลเนาะ
เออลองใส่สักกิโลกลงก็ละ
นี่กิโลไปแล้ว
นี่กิโลกับน้ำตาลที่มัน
โอ้เดี๋ยวก่อน
แม่กับชู้คนนึกกับไว้
เดี๋ยวเขาพอมันเชื่อมมันมีหมกไหน
แจงนี่แหละ
เดี๋ยวมันหวานหวาน เดี๋ยวต้อง
ดูไรไข่หวานอยู่พี่ว่าถึงหวาน
ได้
พอดู
บัวแรงน้ำนี่ก็ล้ำหวานมันจะล้ำนะ
เออมันล้ำมาอาจารย์
เอ้ยอะมุก
มันต้องเชื่อมเข้าในถึงไหนมันนะ
เอออันหัว
เข้าไหนมันจะล้ำ
เนี่ยเออเอาไปกินนั่ง
อันก็ใส่ได้สองโลนี่เนาะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านปหลวงบ้านหมู่หนึ่งของเฮานะปหลวงทองสุกนะหรือปหลวงเซิร์ชนั่นเองครับ
รสหวานใส่เอาหวานเลย
หมู่ แม่ๆฮะวันนี้จะเป็นกลุ่ม
ได้ครับได้ครับ
อ่าแม่บ้านของหมู่หนึ่งเปิ่นมาช่วยกันเนี่ย อ่ากับข้าวเพื่อจะไปสมทบลงทานในกิจกรรมของวัดโพธารามครับ
เออป้าจะ
วันนี้จะมีกิจกรรมในเรื่องของพิธี คลุมผ้าพระธาตุของครูบาศรีวิชัยนะครับ หลังจากที่ตะวันนี้ผมได้พาท่านผู้ชมไปดูเรื่องของการบวงสรวง เจ้าหลวงคำแดงกันแล้วนะ ก็วันนี้ ลงทานของหมู่หนึ่งนะฮะหมู่สี่แล้วก็หมู่สอง
อัน
ก็จะไปร่วมกัน
ขายบ้านที่อันอยู่ในร้านน้ำตาล
อันที่วัดโพธารามนะฮะ
สี่ที่ห้า
ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเมนูวันนี้
เออเออนั่น
หมู่แม่บ้านเป็นเนี้ย เมนูอย่างกันนะครับ ต้องถามแม่หลวงก่อน
ห้าสิบพอแล้วเออ
สามเตี่ยนะ
นะนี่เราใส่ลูกออกหรอกมันอยากไปมันพอดีกับพ่อ
แม่หลวงครับ วันนี้
แจกกับนี้ เรือกินด้วย
แม่หลวงครับ วันนี้หมู่หนึ่งเขาเนี้ยเมนูอย่างครับผม
วันนี้เราเฮาเนี่ยผัดซีอิ๊วครับอันอย่างก็
ผัดซีอิ๊วครับ
ไอของหวานนี่คือบัวเชื่อมเนาะ
อ่า นี่หักบัวเชื่อม
อ่าเนี่ย
นี่ครับ นี่
จะนัก
บัวนี่ บะได้เนี่ย
นี่เราครบห้าสิบก่อนค่ะเออห้าสิบ นี่รถหลัง
เอาไว้เจงก็ได้ละ
นับครบห้าสิบก่อน
เอาไว้เจงก็ได้
บัวนี่ยังเคยเนี่ยกันเด็กอ่ะ
อ๋อยังนี่ครั้งแรกในชีวิต
กระทะแรกเลยครับแม่
เจ้าครั้งแรกในชีวิต
นี่บ้านเฮามันหายากแล้วเนาะ
เออแต่กะ
บัว เสาะหามาใครได้ละนะ นี่ฮะ
ไหนบัว
นี่ครับ แม่จันนี่ก็เป็นเชฟประจำหมู่บ้านนะครับเนาะ
ฮ่าฮ่าเทพประจำหมู่บ้านนะคะไปบ้านปากคาปุญญานำเงี้ยวและปีศาจได้นี่ค่ะ
เออ
จ้ะ ให้แจมฟางนี่กัน
อืม
ครับ
ฮะ
ให้จะไปแจมฟางเพิ่นแหละ
ใจน้ำมันเนี่ยพอไปใส่อย่างแต่อย่างว่านะ
อื ม
น้ำมันใส่เกึงคั่วอ่ะ
อ่า
โอ้พ่อแม่มึงไปอุดเนาะคั่วมันย่องสุกแล้วเอาน้ำมันไปทอดเจียว
นี่ครับเดี๋ยวตอนนี้กำลัง
ไปเจียวอย่างก็เจียวหอมมาเอามาทอดเสียบ้างน้อยทอดขนมเส้นนะ
ได้เนาะ
แดงนี่กะ
อืมแต่
อันนี้
เอาน้ำมาเติมเกึงหม้อนะอวดสายสายเนาะ
ได้เนาะ
อันนี้
เดี๋ยวนี้เก็บใส่ตู้
เคี่ยวน้ำตาลกันอยู่เนาะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวจะทำเป็นน้ำเชื่อมครับ
ที่ว่าโอ้
แล้วก็หากบัวเขาต้มเรียบร้อยแล้วใส่เกลือเรียบร้อย
เออก็อันหม้อเดียวก็เลยนะห้าสิบกล่อง
อืม อ่า
อืม
ลองจิ้มหากบัวก่อนนะใส่เกลือเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาหม้อยักษ์
อ่า โอเค ตอนนี้เรามาดูแผนก การ ใส่กล่องนะนี่ปินหลานนะละลอยอลีแล้วก็อาวุธนะครับสวัสดีครับ อ่า วันนี้เรามาทำบุญด้วยกันนะครับเนาะ <laughs> เนี่ยโอ้ปหลวงมา <laughs> ลบก่อนลบก่อน <laughs> นี่โอ้ หม้อใหญ่นะฮะ แสงบุญของเขานี่ได้กี่กล่องนะประมาณ
ห้าสิบอยู่ยังแถวห้าสิบจ้ะเนาะ
ยังไม่ห้าสิบเตี่ยเนาะนี่แถวละ
แถวละสิบ
ห้าสิบ สิบสามสามสิบสี่สิบเออจะห้าสิบละอืม นี่อาเลียงเขาก็มาตัววันนี้ ช่วงนี้กลุ่มแม่ๆเขาพักไปก่อน
พักก่อนพักก่อน
<laughs> พักดินนะฮะตอนนี้ดินปลูกอย่างบ่ขึ้นนะครับหดน้ำยากมาก
แซวแล้ว
<laughs> พักนี่ขึ้นนี่โอ้
เบื่อบ้าน
ครับ อ่า ช่วงนี้กิจกรรมปลูกผักแลกฟางเขางดไปสักพักหนึ่งก่อนทำบุญกันก่อนนะครับนี่ อ่า ของเขามีเมนูสองเมนูเนาะเป็น ผัดซีอิ๊วหนึ่งแล้วก็ของหวานแหมหนึ่ง นะ เดี๋ยวส่วนของมูซีกับมูสองเป็นอย่างพ่องหัว ปลงว่าหัวของของมูซีเป็นอย่างครับเนี่ย
ไก่ทอดข้าวเหนียว
ไก่ทอดค่ะไก่ทอด
ขาไก่ทอด แล้วก็หมูสอง
ข้าวผัด
อ่า
หมูสิบเอ็ดข้าวมันไก่
หมูสิบเอ็ดข้าวมันไก่อืม
แค่นั้น
อ่าครับวันนี้โรงทานคิดว่าคนจะมานักกว่าตะวานะครับวันนี้มี ห่มผ้าพระธาตุนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ตอนนี้การเคี่ยว น้ำเชื่อม สำหรับการใส่หากบัวเขาก็กำลังดำเนินอยู่ อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามารอรุ่นกันครับว่าอันหน้าตา หน้าตาของ หักบัวเชื่อมของเขาจะออกมาเป็นจะได้นะฮะแม่ครัวเขาบอกว่าเป็นหม้อแรกในชีวิตเลยนะในการทำหากบัวเชื่อมนะเพราะว่าบ้านเขานี่ค่อนข้างจะหาหากบัวยากมากครับถ้า บ่มีโอกาสได้ลงไปเอาในหนองนี่ก็คือหมดสิทธิ์ครับ เพราะว่าหนองนี่จะมีน้ำอยู่ตลอดหนองเลงซ้ายของเขามีน้ำอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นการได้กินหากบัวนี่คือถือว่าเป็นโอกาสที่ยากมากครับเพราะว่าช่วงนี้ มีการขุดลอกหนองเลงซ้ายนะเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะได้เข้าไปเอาหากบัวก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่ สามสี่ ครั้งนะครับถ้าไขมันก็ลองไม่พอนะฮะเพราะว่าเวลาเป็นขุดเนี่ยมันจะมีหน้าดินแล้วก็มีหากบัว ปนๆอยู่นะฮะ ก็เอาแมคโครขึ้นขึ้นมาก็ไปเสาะตามนั้นผมก็เสาะได้หลาย หลายหลายหลายกระสอบแล้วครับผมก็ถือประมาณ สองสาม กระสอบครับก็ถือว่าเอามากิน พ่องเดี๋ยวก็จะเอาไปเพาะพ่องนะเพราะว่าเดี๋ยวโครงการของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเลงซ้ายอาจจะมีการ เพาะขยายพันธุ์บัวหลวงไว้ตัวนะฮะเพื่อที่จะฟื้นฟูใน การขุดเขตน้ำตื้นเซ็ตนะฮะแต่ช่วงนี้เขาเอาหากบัวมา ทำบุญนะให้ พ่อแม่พี่น้องที่ไปร่วมงานบุญวันนี้ได้กินเป็นสิริมงคลสักน้อยนะหากบัวจากหนองเลงซ้ายครับผมเดี๋ยวจะได้เขาจะติดตามหน้าตาของหากบัวในคลิปหน้านะครับถ้า ถ้าทำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับเรามาจิ้มรสชาติกันสำหรับคลิปนี้ พักเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ได้ไปห้าสิบแล้วลูก
ดีแล้ว เรียกว่าอย่าเอาอย่างที่ว่าต่อสายมันออกอย่างนี้ว่า